เราได้ได้ยินคำว่าทานก็นึกถึงวัตถุทาน แต่ทานอย่างอื่นก็มีถมไป ก็หลักของพระพุทธเจ้าเราต้องการสิ่งที่ดีในชีวิตเราต้องให้ก่อน ไม่ใช่ว่าเรารับจากให้จาก ได้รับจากคนอื่น เกิดมาก็มีพ่อแม่มาช่วยเราแต่พอเราโตขึ้นมา เราก็ต้อง ให้ของเราบ้าง แต่สิ่งที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองมีเยอะแยะไปที่เราพอจะให้ได้อย่างเช่นให้อภัย คนอื่นคนอื่นก็ทำล่วงเกินเรา เราก็ไม่ถือโทษ ไม่ได้คิดว่าจะแก้แค้น ปล่อยมันให้มันจบตรงนั้นอ่ะ ก็เราไม่รู้มาเป็นกี่ภพกี่ชาติทำกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ใครเป็นคนริเริ่มเราก็ไม่รู้ ใครทำล่วงเกินมากมากกว่ากันไม่รู้ ให้มันจบแค่นั้นนะมันเรื่องมันไม่ดีจะต่อมันทำไม นี่การให้อภัย การให้ความปลอดภัย การรักษาศีลของเราท่านบอกว่าอย่าให้มีข้อยกเว้นเลย ศีลห้าแต่ละข้อแต่ละข้อ เราก็ยึดไว้ให้มั่นคง ถ้าไม่มีใครในโลกที่เราจะล่วงเกินด้วยศีลนั้น เรียกว่าเขาก็ปลอดภัยเราเองก็ได้รับความปลอดภัยทั่วถึง ถ้าว่าเรารักษาศีลบ้างไม่รักษาบ้างก็เหมือนกับสร้างรั้วกั้นบ้านเรา ปล่อยมีช่องโหว่ รถถังก็จะ ขับเข้ามาได้ รั้วก็ไม่มีความหมาย มันช่วยได้นิดๆหน่อยๆถ้าจะให้มันดีก็ต้องให้มันมิดชิดรอบตัวหมดเลยก็ศีลของเราไม่มีข้อยกเว้น เราให้ความปลอดภัยทั่วไป เราเองก็ได้รับความปลอดภัยเช่นกัน ฉะนั้นการให้นั้นมีหลายอย่างที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง แต่มันสร้างคุณธรรมคือ ทานบารมีในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นพยายามทบทวนดูเรามีอะไรบ้างที่พอจะ ให้คนอื่นเขาบ้าง ให้เมตตาให้กรุณามุทิตา เหมือนกันเป็นทานบารมีทั้งนั้น จิตใจของเราจะรวยขึ้นมา โดยไม่ต้องเสียเงินเสียทอง